ก็จะจับแล้วครับ จับแล้วครับ จับแล้ว ฮะตัวไหนครับโชว์หน่อยครับผม ตัวไหนครับหนึ่ง หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งแล้วหนึ่งมาแล้วครับ หนึ่งมาแล้วครับ
ตัวไหนบนเนี่ย
จ้ะหนึ่งครับ ฮะ
ผู้จัดการค่ายกะลาทองคำเรคคอร์ดเดินทางมาอาจารย์สมัย
สมหมาย
เออสวัสดีอาจารย์สมัยสวัสดีครับ
น้อยพรพิสัย
เดี๋ยวก่อนผมเอาเสียงอาจารย์เอาเสียงอาจารย์
วันนี้อาจารย์
วันนี้พาคณะ หมอลำสมหมายน้อยพรพิสัย ผู้จัดการค่ายกะลาทองคำเรคคอร์ดเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ เพื่อที่มาบอกเพิ่นว่าขอข้ามไปอีกน้อยหนึง ในการล่ำสวยเนาะยับไปเพราะว่ามันติดเลือกตั้งมื้ออื่น ก็เลยมื้อนี้
มือใดครับอาจารย์
ตามจริงอยากล่ำมื้อใดก็ล่ำ
อ๋อ
ไปเอาเนมไปบอกเพิ่นไป
ว่างวดก่อนก็ถูกไหมอาจารย์
ไอ้เป็นคนจับ คนไหนเนาะคนเสือขาวคนเสือขาวถือมา8 งวดเหรอ
ครับ
8 งวดซ้อน8 งวด
แปดงวดซ้อนนั่นน่ะงวดที่
แปดครับ
อันนี้งวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตามตามตาม
ตามไปตามไปนะครับนะ
สมหมายน้อย
8 งวดซ้อนนะครับ สมหมายน้อยนะครับ อ่ะ
ขออนุญาต
ในคนพี่เดี๋ยวเป็นผู้จับ <laughs> ก็ว่าคนโซนนี่คนจับ สวัสดีครับผม ไม่ได้เป็นงวดซ้อนเลยบ่
ครับผม
เป็นงวดซ้อน
แล้วครับผม
เป็นงวดซ้อน เป็นงวดซ้อน นี่ก็พระเอกหมอลำ อยู่
สมัยน้อยพรพิสัยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่าสมัยน้อยดวงเจริญ
เออเดี๋ยวไปจะขัดกัน
อยู่ค่ายยังก่อน
กะลาทองคำเล็กก่อน
อ๋อ
เรคคอร์ด
สมัยน้อย
สมัยน้อยพรพิสัยครับ
พิสัยพรพิสัยอ๋อ แต่คุณคล้ายๆ ครับ
ถือว่าจะได้7 งวดซ้อน
7 งวดครับ
7 งวดซ้อน
ครับ
7 งวดซ้อน
ครับขอบารมีแม่ฮันนี่นี่แหละครับ7 งวดแล้ว
อ๋อต่อไปงวดที่8เนาะ
หวยเล่าหวยห้าน้อยเนี่ย
ขั้นถูกว่าจะมาล่ำให้เพิ่นบอลบ่
ตอนนี้ ว่าจะมาล่ำนะมันพอดีติดเลือกตั้งครับก็เลยขอผ่านเพิ่นไปอีกขออีกจักงวดก่อน
อ๋อจะเอารถใหญ่มาเลย
เอาให้ผ่าน16ไปก่อนครับ
เอารถเหรถคณะมาเลยดิ
ครับเดี๋ยวมาพาทีมงานมาครับ
ครับ
เดี๋ยวพาทีมงานมาไปละเอาแบบมาเปิดขายเลย
จ้ะ
มาล่ำสวยให้แม่ครับ
จ้ะ บอกเราไว้ก่อนเนาะ <laughs> คันงวดนี้เลย
7 งวด
7 งวดซ้อน
7 งวดครับ7 งวดแล้ว ก็เลยว่า ขอผ่อนผันไปก่อนจะให้มันแล้ววันที่16ไปก่อน
เพิ่นจับถือ
คนจับ
ถือ7 งวด
คนจับถูก7 งวด
งวดแล้วเดี๋ยวต้องตามเพิ่นเป็นลูกศิษย์
ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นงวดที่ 8 นะครับ
จับแม่นจับแม่นแม่จับไปงวดที่ 8 จับไปงวดที่ 8
จับแม่น 7 งวด งวดที่ 8 งวดที่ 8นะครับเนี่ย
ครับ
7 งวดคอยดูว่าเลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ เออสมหมาย
ส
สมหมายพี่สมหมายนักร้อง
ครับสมหน่อยๆภาพวิสัย
มหมายน้อย
สมหมายน้อย
พรพิสัย
พรพิสัยพรพิสัยคืออุทุมพรนี่แหละเนาะ
พรพิสัย
ครับผม บ้านเกิดเมืองนอนครับ
บ้านเกิดเมืองนอนคนอุทุมพรบ้านเฮา
เพื่อนก็อยากจะมาเล่นมาล่ำให้แม่นี่เพิ่นฟังเนาะติดเลือก
แต่ว่าติดเลือกตั้งมาเนี่ย
เลยวันที่16 ก่อน
ติดเลือกตั้งนะครับ
สาธุเด้อ สาธุ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับว่าจะได้เลข จะได้เลขตัวไหนสำหรับ
ลุ้นนะครับ
ทีมงานของสมหมายน้อยพรพิสัย นะครับสมมติจับเลขนี้ ก็คือจับปิงปองเป็นจับผูมาแล้วเอฟซีเราถูมาแล้วนะครับ10ครับเบิด7 งวด7 งวด
รอลุ้นนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 8นะครับ สมหมายน้อยนะครับ
ของพวงมาลัยให้แม่
พรพิสัยนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เด้อคุณแม่เด้องวดนี้งวดที่8
วันที่ 8งวดที่ 8เด้อแม่เด้อแม่นแม่นนะ
งวดวันที่16เดือน พฤษภาคม
รอลุ้นเราจะไปจับฝั่งโน้นแล้วฝั่งนี้
จับอยู่ทั้งคน
จับเลยบ่จับทางพุ่นบ่อ๋อจ้ะ จ้ะจ้ะเพื่อนเดี๋ยวไปจับทางพุ่น
ไปเบิ่ง จับ
ก็จะจับแล้วครับ จับแล้วครับจับแล้ว ตัวไหนครับโชว์หน่อยครับผม ตัวไหนครับหนึ่ง หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งแล้วหนึ่งมาแล้วครับ หนึ่งมาแล้วครับ
ฮะ
หนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม 113เอาสองโต้จังหน่อยเนาะอาจารย์113บ่หันมาทางพี่ได้บ่เดี๋ยวเขาชัดๆ113ว่าเลขหนึ่งทำไมมัน
มันบ่มีตัวเลข
หนึ่งหนึ่งมันเหมือนกับตัวเลขอย่างนะ มันเหมือนกับไม่ใช่หนึ่งแล้วเลขตรงกลางนะ
ใช่ครับหนึ่งครับ
หนึ่งบ่โอ้เลขหนึ่งหัวใหญ่มากเลยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งครับ ตัวเก่า ฮะ
อันนั้นเท่าไหร่ครับ
72ครับผม
72ทางโน้น72ขอเบิ้งหน่อยนะ
113 72
113 72
ขอซูมเบิ่งหน่อยๆหนึ่งสนะครับ
ทางโน้น7113กับ72พี่เดินนั่นนะจ๊ะ สานะครับโอ้นะครับ 7กลับหัวกลับหางได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
713
13อ่ะ 113
113กับ72
113กับ 72
แคปหน้าจอไว้เด้อ
113กับ72นะครับอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ
ว่างครับว่างครับอ่ะสาธุสาธุครับ
วางครับ เพราะว่า
สาธุ
คนโสดจับมันบ่เนี่ย คนโสดดิ
ครับผม
คนโสดจับ <laughs> ก็ให้คนโสดจับ
ว่าคนโสดจับนะให้แม่นี่มาจับแม่นงวดที่8แล้วนะครับเนี่ยโอ้ยที่
ใส่ 113กับ
7นะ 113 72เนาะ
72
สาธุสาธุขอบคุณครับ สาธุสาธุ ครับสรุปตัวเลขนะครับ คณะสมัยน้อยพรพิสัยนะครับนักร้องหมอลำชื่อดังนะครับมา ที่จริงวันนี้ว่าจะมาลำและก็มาลำแก้บนถูกมา7งวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่8แล้วนะครับ จับปิงปองให้นะครับเนาะในทีมในคณะจับปิงปองให้นะครับจับครั้งแรกก็ได้113นะครับแล้วก็จับ2ตัวก็ได้72หรือ27นะครับ72หรือ27แล้วก็1กับ7ก็ตัวเดียวกันเด้ออย่าลองดูนะครับเนาะอาจจะเป็น773ก็ได้นะครับ FC นะครับ ก็ลองดูนะครับอาจจะเป็น7227หรือว่า เลขตัวเดียวกันนะครับเนาะ72 77ก็ได้773ก็ได้นะ772ก็ได้นะครับลองดูนะครับ ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอ๋อสาธุสาธุเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางเดินทางมาทางแม่ฮันนี่ซีสารนะครับ ก็ได้เลขนี้นะครับเนาะจำให้แล้วให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับร่ำรวยร่ำรวยชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม